ฮะ เพนเหรอ
แล้วว่าไม่ได้อันต่ำเละกันแล้วว่าเอาที่ไอ้โคกกันโน่นนั้นมือฉันเนาะ
เออมันไม่ได้แม่ไม้ก็มาหลบมาแหลมที่ไร
เขามาน้อย
นี่เป็นตาเอาคนเหลือกะ
เขามาน้อยบ่
เบิ่งโคกน่ะ
เออ 70ไปได้
เดี๋ยวก็ซื้อน้ำอัน
รถเมื่อวานนี้วัดแลนหน้าแลนหลัง
แลนหน้าแลนหลังที่ปุ้ยโหจนปานสิบ้า
ลัดมาเฮาลงมาฮอดซอยเฮาเนาะยามบาด
อันเอออันค่อยน่ะอัน
หน่วย
ประกาศไปรับ70 บาท
เออ
แบบนี้เชื่อละไข่นี่มันดีกว่าอันเด็ก
มันซ่าเนาะ
มันซ่านะ
ซ่าได้
เออเป็นอ่านเนาะอันนี้นะ
หาลูกเขตไม่เห็นแล้วเก่งเอาเฮ็ดโพะนั่น
เอาลูกเขตไปอยู่เชียว
โยสงสัยจริงเอามือ
เห็นบ่มันว่า
โอ้
ลูกเขตไม่เห็นชิเลแชร์อยู่คนหน้าตู้อีผู้
โอ้ยเหม็นความเนาะ
เออกับตู้เย็นสติงเต็ม
เหม็นความ
เออ
เอ็ดลูกก็ได้เก่งแล้ว
แกงอันนี้ล่ะมื้อยังแกง
เนาะโอ้ย
เออ
โอ้ยสมปก
เออแล้วละเห็นอยู่คนเตยผู้ไหน
บ่
ดังไฟตีละยาย
เออ
แกนั่นล่ะ บอกมันใหญ่
อัน
ของนั้นมีโทรอีกอยู่อย่างนั้น
แต่แล้วว่าสงสัยมัน
ย่าเจ้าซื้อสิเลยมาอันนี้มะม่วงเนี่ย
รถจักรดุยสุกแล้วบอก
ชูแล้วนี่กินแล้วหน่อยนึง
เออกินไหม
ก็เดี๋ยวบอกว่าเขาอยู่ขายหมดแล้วบอก
แม่นมันหมดแล้วบอกของเขาอีกเนาะ
60บ่ได้
เออ
เอาเจ้า
ก็อร่อยมื้ออื่นนะ
อร่อยไหม
อร่อยมื้ออื่นนะแกงจะวนหาโอ้ย
เออเดี๋ยวก็อยู่ชิโลก็อยู่บนนั้นตัวมันละเฮ็ดชิโล
เออแล้วอีติ่งเอามือติ่งเอามืออยู่
เออ
ซาเล้งยายแตงโม
เบาดีเอาไว้ร่มสามปีเด้อตู้เย็นของค่อยมันเต็ม
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ย่าอาชีกกอกด้วยนะคะมะม่วงแก้วนะคะ กินจากบ้านยายอุ่นนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้ย่าอาชีกกอกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอกนะคะ วันนี้ย่าก็มาดูค่ะบ้านคุณตาเค็มนะคะ อ๋อ นี่ไง เขารื้อออกแล้ว บ้านตาเค็มนะคะ ก็จะรื้อแล้วก็ทำใหม่นะคะ ค่ะ เหลือแต่ความทรงจำนะคะ บ้านตาเค็ม ค่ะ นี่ก็จะทำใหม่ให้ยาย ตั้งบ้านใหม่ให้ยาย ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็รื้อแล้ว ปลวกก็กินแล้วเนาะนะคะ ก็เหลือแต่ความนะคะ หลังนะคะ เมื่อก่อนก็เคยเห็นคุณตาเค็มนะคะ ออกไปใส่บาตรทุกเช้านะคะ แต่ตอนนี้ก็เหลือแต่ความทรงจำนะคะ บ้านก็รื้อ เป็นบ้านไม้ เดี๋ยวย่าก็จะเก็บ ก็จะเป็นมะไฟนะคะ แต่มันก็ไม่อันนี้เนาะ ลูกมะไฟนะคะ ที่หน้าบ้านคุณตา สวยงามมากนะคะ FC ดกนะคะ ลูกเยอะนะคะ เยอะ มะไฟ หน่อไม้นะคะ FC เดี๋ยวไปเอาเสียมยายอุ่นมาสับ สับเอาหน่อไม้ไปจำปาดงนะคะ แกงที่จำปาดงเนาะ คานกำเกาะกำกอยคือข่อยบ่แม่นคน
เออ
คานหืนคานลงต่อไฟ เอ็ดกินพะยาย
เว้าละเอาเห็ดเผาะ ลูกเพจเขาอิดสงสัยอีสิงลงเอามือเอ้ย
ฮะ
ลูกเพจซื้อให้อีไข่เมื่อวานนี้ 200 สงสัยมันเอามือ
เออ ว่าเห็ดเผาะแล้ว ว่าแล้วเลยว่าละแกงเห็ดเผาะ
เออ เราหาลูกเพจไม่เห็นในตู้เย็น
แกงเห็ดเผาะอันซื้อนำคนหนึ่งเมื่อวานนี้บ่
เออ เบิ่งเฉลี่ยเหล็กไหลเด้อนี่ค่ะ โอ้ย มันเห็นกะถนนเหล็กไหลเห็นอยู่บ่
เห็นน่ะนี่ เอ้า มันคือไม่ถือ เอ้า
คือมีเฮา
มันทำไมมันไม่เข้า เออ เฮาแล้ว
นี่ถ้าไป
แกงเห็ดเผาะ ไปแกงพุ้นบ่ยาย มา
เออ แกงพุ้นละ
เอาพุ้นเลยอี
ตรงนั้นล่ะ
บ่ มา มา มา
มันไม่เห็นเพชร ดับไฟแกงก่อน สงสัยมันเอามือ เอาที่เห็ดเผาะมาเถอะ
เออ
คนจัดของก็ไม่ได้เฮามาเบิ่ง ซื้อนำอีไผ่ 200 เฮ้ย มื้ออื่นก็ละแกงไปวัดนะ
มันไปโซนสิเลย คือได้ฮอดขายฮอด 200
อุ้ย โซนสองมื้อ
บ่
ทั้งเดียวทั้งคนแหละ สงสัยมันเอามือ
บ่
ขโมยหาแต่ที่สงเฮ็ดก็ได้เขาเห็ดเผาะนะ คนเอาเห็ดเผาะไว้บ่
แกงเอ็ดกินไปวัด
เบิ่งเนี่ยมาคันเท้าก็สี่อ่ะ
ใบไม่เอาก็ไป ไปสี่ขาแล้วบัดนี้ อุ่นก็ไปสี่ขา ทำงานหนักตอนหนุ่ม ตอนเฒ่ามาก็เลยแบบกระดูกเสื่อมเนาะ ยายเนาะ
เออ กระดูกเสื่อมไวเด้อ
แม่น เอาเอ็ดเว
ดีกว่า
ดีกว่าไปไม่ได้เนาะยายเนาะ
ว่าไปไม่ได้
ดีกว่านอนติดเตียงคือป้าแฟบนะ แฮงทรมาน
เขาย้ายทุนนะจ๊ะ
เนี่ยเขาปทุมนะ จะย่างไปก็ย่างไปไม่ได้ แฮงทรมาน อันนั้น อันนี้พัดย่างไปน้ำไม้น้ำเตาะก็ยังไปได้อยู่ละใครแน่
เออ
ไปน้ำไม้ค่อนทอกค่อนเท้าดีกว่าไป ไปเลยไม่ได้ ตองเตาบ่มาดังพี่อี
สองเตาเด้อ เอ็ดกินอยู่นี่ ตรงนั้นน่ะสำหรับนึ่งข้าวเด้อ
บ่ นึ่งข้าวเนี่ยเอ็ดกินเอ็ดอยู่พี่
เออ
เอ็ดกินอยู่หน้าบ้าน นี่ก็คือเตายายอุ่น
อันนี้น่ะ ซื้อมาจากนมบ้านนี้ 200 นี่นะ
มันขายนะเลย ขายโลเท่าเลยยาย
โลละ 200 240 แหละ เพิ่นว่าเอา 120 มาละ 120 น่ะเอามา
ก็ไฟเจ้าเดี๋ยวสับ นี่ละ เห็นละ เห็นอยู่ เห็นละ
ต้องคัก